บันและ คาดการณ์ความท้าทายใหม่ๆในอนาคตของอำเภอสะเดาทั้งระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัด ไม่ใช่นำเราเคียงข้างเคียงคู่กับพวกเราหน้าเลยแหละนะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านได้นั่งอยู่ที่เก้าอี้นะครับเราจะทำงานราชการระดับจังหวัดและรวมถึงความเป็นประชาชนของชาวอำเภอสะเดาของทุกท่านนะครับผมนายธนภูมิ ชาประภัยนะครับพนักงานพร้อมที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ได้เวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับผมอาจจะขออนุญาต
พี่น้องภาคีเครือข่ายจาก หก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต่างเนี่ยนะครับ ถามว่ากรมทางหลวงก็ดีก็ผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับเนื่องจากว่า เขาก็ดำเนินการวัดยางทองเนี่ยนะครับ สมัยผมเรียนหนังสือป ห้า ป หก ป เจ็ด ที่วัดการของ อำเภอสะเดาที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทางไทย พี บี เอส นะครับที่ ได้จัดกิจกรรม ดีๆเกิดขึ้นนะครับใน นะครับการไปถมที่ รับน้ำภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่นะครับย่อลงมาเล็กก็คือของสะเดาเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากโดยตลอดก็คือภาวะน้ำท่วมเป็นลำคลองไหลผ่าน พอถึงฤดูน้ำหลากเนี่ยอะไรต่างๆจะรวมขึ้นแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็เรื่องผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวทีที่ทางไทย พี บี เอส นะครับแล้วก็ เครือข่ายได้ได้เชิญท่านมานะครับผมดูตารางเนี่ยเวลาทั้งวัน ขอให้ ผู้แทนของพวกเราชาวสะเดานะครับได้ได้ได้ช่วยกันระดม ความคิดเห็นตามข้อเท็จจริงก็ได้รับอานิสงส์นะครับรายได้เพิ่มขึ้นความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นไปด้วยแต่อีกมุมหนึ่งนะครับทำมันก็เปลี่ยนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยผมลงมาเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษที่นี่